ไม่เคารพความเชื่อ ไขข้อสงสัยศาสนาคริสต์ห้ามดูดวง หลังดราม่าเวทีแกรนด์วิจารณ์สนั่น บอสณวัฒน์พาคนดูดวง เฌอเอมแถมยัดเยียดชุดความคิดไม่เคารพความเชื่อ กำลังเป็นดราม่าเขย่าเวทีนางงามมิสแกรนด์ไทยแลนด์หลังมีการให้แฟนคลับโหวตโดยใครมีคะแนนสูงสุด สาม อันดับแรก จะได้ดูดวง โดยมีแม่หมอแพมเปมิกาปาเมล่าเป็นคนเปิดไพ่ให้ ปรากฏว่าเฌอเอม ชยธนุชสรทัศน์ มิสแกรนด์ลำพูน สองพันยี่สิบสาม หนึ่งในผู้ชนะโหวตจากแรงด้อมขอไม่ดูดวง โดยให้เหตุผลว่านับถือคริสต์ไม่สามารถดูดวงได้จนทำให้บอสใหญ่ณวัฒน์ อิสรไกรศีลขอจับไมค์สอนต่อหน้าด้านเฌอเอมถึงกับหลั่งน้ำตาขอคืนไมค์เลยทีเดียว อย่างไรก็ดีจากเหตุการณ์ดังกล่าวก็ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ รวมถึงเสียงแตกแบ่งพรรคแบ่งฝ่ายมองว่าเป็นการยัดเยียดชุดความคิดให้คนอื่น ทำตามรวมถึงตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับข้อเท็จจริงหลักคำสอนศาสนาคริสต์ว่าดูดวงได้หรือไม่ เกี่ยวกับเรื่องนี้ทางเพจเดินกับพระเยซูได้ออกมาให้ข้อมูลว่าทางศาสนาคริสต์พระคัมภีร์สั่งห้ามชัดเจนไม่ให้เป็นหมอดูและไม่ให้ไปดูหมอหรือดูดวง คริสเตียนไม่ดูดวงเพราะพระคัมภีร์สั่งห้ามชัดเจนไม่ให้เป็นหมอดู และไม่ให้ไปดูหมอหรือดูดวง พระคัมภีร์กล่าวว่าห้ามใครในพวกท่านยอมให้บุตรชายหรือบุตรหญิงของตนลุยไฟเป็นคนทำนายเป็นหมอดูเป็นโหรหรือเป็นนักวิทยาคมเป็นหมอผีเป็นคนทรงเป็นพ่อมดแม่มดหรือเป็นหมอพราย เฉลยธรรมบัญญัติ สิบแปด สิบถึงสิบเอ็ด เพราะฉะนั้นอย่าฟังผู้พยากรณ์หรือพวกโหรหรือคนช่างฝันของเจ้าหรือหมอดูหรือนักวิทยาคมของเจ้าผู้ซึ่งกล่าวแก่เจ้าว่าท่านจะไม่ปรนนิบัติกษัตริย์แห่งกรุงบาบิโลนดอก เยเรมีย์ ยี่สิบเจ็ด เก้า พระเจ้าทรงจัดเตรียมแผนการที่ดีให้กับเราแล้ว ให้เราเชื่อและวางใจในพระเจ้าพระองค์ทรงนำทางในชีวิตของเราอยู่ทุกวันเวลา พระยาเวห์ว่าเพราะเรารู้แผนงานที่เรามีไว้สำหรับพวกเจ้าเป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพ ไม่ใช่เพื่อทำร้ายเจ้าเพื่อจะให้อนาคตและความหวังแก่เจ้าเยเรมีย์ ยี่สิบเก้า สิบเอ็ด สิ่งนี้ไม่ได้กำลังบอกว่าชีวิตของคริสเตียนจะโรยด้วยกลีบกุหลาบไม่มีอุปสรรคปัญหาอะไรเลยแต่อุปสรรคปัญหาต่างๆที่พระเจ้าให้เกิดขึ้นกับเราจะเป็นผลดีต่อเราอย่างแน่นอน เรารู้ว่าพระเจ้าทรงช่วยคนที่รักพระองค์ให้เกิดผลอันดีในทุกสิ่ง